มาพูดถึง reading ของ CU-TEP กันครับ reading CU-TEP เนี่ยออกข้อสอบเยอะที่สุดนะครับในบรรดาทุกๆ skill เลยเมื่อเทียบกันแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะมันออกมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ข้อสอบ CU-TEP เนี่ยมี หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อใช่ไหมครับ มี สาม skills listening reading แล้วก็ writing ซึ่ง reading เนี่ยนะครับออกทั้งหมด หกสิบ ข้อคือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะหกสิบ ข้อตรงนี้เราทิ้งไม่ได้แน่ๆ แล้วก็หลายคนนะครับ โดยเฉพาะคนไทยเราเนี่ย เวลาพูดถึง reading ปุ๊บโอ้โหเบื่อหน่ายไม่อยากทำแต่จริงๆมันคือหลุมคะแนนอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยควรตั้งใจแล้วก็ควรที่จะเหมือนแบบทำคะแนนจากตรงนี้ให้ได้ เพราะมันก้อนใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับ ดูโครงสร้างก่อนนะครับ ข้อสอบเอ่อ reading ของ CU-TEP เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สอง หลักใหญ่ ๆ เลย สอง กรณีใหญ่ ๆ กรณีแรกนะครับ หรือรูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบ cloze test ก็คือจะให้ paragraph ยาวๆมา แล้วก็มี blank ไว้นะทั้งหมด สิบห้า blank เพราะฉะนั้น สิบห้า blank ก็คือ สิบห้า ข้อ โดยส่วนใหญ่แล้วในกรณี cloze test เนี่ยนะครับจะวัด vocabulary ซึ่ง vocabulary ของ CU-TEP เนี่ยไม่ได้วัดแค่ว่าเฮ้ยคุณท่องมาเหมือนแบบคำต่อคำแบบคนไทยเราจะชอบเหมือนแบบท่องคำศัพท์คำนี้แปลว่าอันนี้แบบตรงตัวไปเลย ไม่ใช่แค่เพียงอย่างนั้นนะครับแต่เขาจะต้องการว่าคำไหนที่มันเหมาะกับบริบทที่สุด ซึ่งบางทีเนี่ยความหมายเวลาเราท่องเหมือนแบบหยาบๆเลยเนี่ยเราอาจจะความหมายเหมือนกันไปเลยก็ได้นะฮะยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราพูดคำว่า inform address อ่าอย่างเงี้ย inform ก็คือเหมือนแบบบอกให้ทราบแจ้งให้ทราบ address ก็เป็นการระบุนะฮะหรือ announce เนี่ยประกาศ ในกรณีแบบนี้มันอาจจะอยู่ใน choice ให้เรียงเรียงกันให้เราเลือกเลย ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนถ้าท่องมาในเหมือนแบบ ทั่วๆไปแบบธรรมดาพื้นฐานเลยอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันเหมือนกันหมดเราจะตอบอันไหน แต่จริงๆแล้วมันจะมีการใช้งานที่แตกต่างกันตรงนี้ต้องดูบริบทครับ ซึ่งต้อง CU-TEP เนี่ยต้องการวัดตรงนี้ อันนี้ สิบห้า ข้อไปแล้วนะฮะถัดมานะครับจะมีอีก ห้า ข้อเป็นลักษณะของจดหมายสั้นๆ แต่จดหมายเนี่ยถึงแม้ว่าจะสั้น แต่ใจความในการเขียนเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแล้วก็เป็นบทความเชิง academic หรือว่าวิชาการค่อนข้างมากนะครับ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย สิทธิมนุษยชนสิทธิเรื่องของสิทธิเรื่องของเอ่อ immigrant นะแรงงานการอพยพการย้ายที่อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับจะออกในเชิงพวกนี้ค่อนข้างเยอะความเท่าเทียมกัน ความมั่นคงของมนุษย์สไตล์พวกนี้นะครับอันนี้ที่ออกบ่อยนะฮะอาจจะมีฉีกบ้างนะครับแล้วก็ส่วนอีก สี่สิบ คะแนนนั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากตะกี้คือจดหมายเนี่ยมี ห้า ข้อ ห้า คะแนนเนาะอีก สี่สิบ คะแนนเนี่ยนะครับจะไปอยู่ใน สี่ บทความ บทความยาวมากนะครับประมาณ เจ็ดแปดร้อย คำนะครับสี่บทความบทความละ สิบ ข้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีเทคนิคนะฮะมี tactic มีวิชามาในการทำข้อสอบประเภท reading อยู่ เอาจริงๆ ถึงมันจะดูยาวมันจะดูเยอะ แต่ตรงนี้คือหลุมคะแนน กล้าพูดเลยว่าตรงนี้นี่แหละ คือหลุมคะแนนแล้วก็ไม่ได้ยากไม่ได้เหมือนแบบจำเป็นจะต้องแปลทุกตัวอย่างที่คิด reading ถ้าแม่นเกี่ยวกับเรื่อง structure แล้วก็ถ้าแม่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำความเข้าใจในบริบทของการอ่านเนี่ยเราจะทำข้อสอบ part นี้ได้ดีแต่ trick สำคัญอย่างหนึ่งที่บอกได้ในเวลาเหมือนแบบจำกัดตรงนี้ก็คือ คุณต้องอินกับมันนะเวลาอ่านเรื่องอย่าคิดว่านี่อ่านเพื่อทำข้อสอบแต่ให้คิดว่าอ่านเพราะเราอยากรู้แล้วเราจะเข้าใจและตีความได้ดีขึ้น คะแนนก็จะเป็นผลพลอยได้ตามมาแบบสูงปรี๊ดเลยครับ